Batoidea หรือ Rays เป็นลำดับชั้นสูงสุดของปลากระดูกอ่อน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าปลากระเบน โดยปลากระเบนนั้นมีอยู่ สี่ อันดับและมีถึง หกร้อย สปีชีส์ ถึงแม้จะมีกระเบนถึง หกร้อย สปีชีส์ แต่มีเพียงแค่ไม่กี่สปีชีส์ที่มีรูปลักษณ์เหมือนดั่งเพชรเม็ดงามใต้ท้องทะเล มีปีกที่สง่างามเหมือนกับนก กำลังแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทร ราวกับหลุดมาจากนิยายแฟนตาซีอย่าง Mobula rays จากวง Mobulidae หรือกระเบนนก Mobula rays บางชนิดก็มีขนาดเล็กมักจะอยู่ร่วมกันเป็นฝูง และในบางครั้งพวกมันก็จะพากันทะยานขึ้นเหนือน้ำคล้ายกับการกระโดดของนักเต้นบัลเล่ต์ ในขณะที่ Mobula rays ชนิดอื่นที่มีขนาดใหญ่มหึมาทำให้เมื่อพวกมันทะยานขึ้นเหนือน้ำก็เหมือนกับว่ามันกำลังท้าทายแรงดึงดูดของโลก Giant Oceanic Manta Ray เป็นปลากระเบนที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยขนาดของปีกทั้งสองข้างก็ทำให้มันมีขนาดความกว้างได้ถึง แปด เมตร แค่ขนาดตัวของมันก็เป็นจุดเด่นแห่งท้องทะเลได้ไม่ยาก จนไปต้องตาต้องใจเหล่านักวิจัยและนักดำน้ำที่โชคดีได้เจอกับพวกมันอยู่ใกล้ๆ และนอกจากขนาดอันมหึมาฝูงกระเบนพวกนี้ยังขี้สงสัยและชื่นชอบที่จะมาสำรวจใกล้ๆเหล่ามนุษย์ที่กำลังดำน้ำอยู่ใกล้ๆคล้ายกับตอนที่นักดำน้ำเข้าไปสำรวจปลาชนิดอื่นๆนั่นก็มาจากการที่ manta ray นั้นมีความฉลาดอย่างมากพวกมันมีสมองที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาปลาทั้งหมดบนโลกโดยสัดส่วนสมองกับร่างกายที่เหนือกว่าฉลามวาฬทำให้เหล่ากระเบนยักษ์พวกนี้มีความน่าพิศวงมากกว่าที่นักวิจัยคาดคิดจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้มนุษย์ไม่สามารถที่จะจัดหมวดหมู่ให้พวกมันได้ในปี สองพันสิบแปด นักวิทยาศาสตร์ได้จัดให้ Giant Oceanic Manta Ray และ Reef Manta อยู่ในกลุ่ม Genus Manta แต่หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ค้นคว้ารูปร่างและพันธุศาสตร์ไปมากขึ้นก็ทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนให้พวกมันไปอยู่ในกลุ่มของ Mobula Genus พร้อมกับ Devil Rays หรือกระเบนปีศาจ แต่ในตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ได้เรียนรู้ว่า Giant Oceanic Manta Ray ไม่ใช่สัตว์ที่พวกเขาเคยคิดว่าศึกษามาจนดีพอแล้ว พวกมันไม่ได้เป็นตัวเขมือบแพลงก์ตอนที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำตื้นแต่เป็นสัตว์น้ำลึกแทน และด้วยความสามารถของเหล่าหุ่นยนต์ที่สำรวจและเลียนแบบทำให้เราค้นพบว่ากระเบนพวกนี้ไม่เพียงแค่สามารถดำน้ำไปได้ลึกและช่ำชองกว่าที่เราคิด แต่พวกมันยังสามารถเปลี่ยนลายและสีของผิวหนังได้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อนในโลกของวงปลากระดูกอ่อนหรือ Elasmobranch Giant Ocean Manta นอกจากจะมีขนาดตัวที่ใหญ่และสมองอันชาญฉลาดแล้วยังมีปริศนามาให้นักวิทยาศาสตร์นั่งขบคิดกันอีกหลายข้อ ไม่ว่าจะเป็นทำไมพวกมันต้องวิวัฒนาการให้มีขนาดใหญ่ ทำไมพวกมันถึงเคลื่อนไหวได้ช่ำชองทั้งๆที่มีขนาดมหึมาแบบนี้ พวกมันดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึกไปทำไม และการเปลี่ยนแปลงสีของพวกมันหมายถึงอะไร ซึ่งในตอนที่พวก Giant Oceanic Manta Ray เหินไปตามสายน้ำมันจะขยับปีกของมันจนคล้ายกับว่าพวกมันกำลังบินอยู่ เหล่ากระเบนเคยเป็นสัตว์ชนิดเดียวกับฉลามแต่พวกมันก็ได้แยกออกจากกันเมื่อราวๆสองร้อยล้านปีที่แล้วและสิ่งที่เคยเป็นครีบอกก็ได้กลายเป็นเรดิสแทน ซึ่งใน Giant Oceanic Manta Ray เจ้าเรดิสก็มีขนาดใหญ่จนกลายเป็นคล้ายกับปีกแทนซึ่งมันมีขนาด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความยาวร่างกายเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับฉลามที่มีขนาดใกล้เคียงกันจะมีครีบอกที่มีขนาดแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเท่านั้น แต่อะไรคือผลดีของการที่มีครีบขนาดมหึมาแบบนี้เทียบกับครีบขนาดปกติของฉลามทั่วไปซึ่งคำใบ้ก็ได้มาจากการศึกษาพฤติกรรมของ Giant Manta Ray เทียบกับฉลามขาวยักษ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันซึ่งเจ้าฉลามขาวเป็นสัตว์ที่ทรงพลังว่ายน้ำได้รวดเร็วแต่พวกมันมีปัญหาในการเปลี่ยนทิศทางกระทันหันซึ่งต้องใช้เวลาในการหมุนตัวเพื่อปรับทิศทางในขณะที่เจ้ากระเบนนั้นจะสามารถพลิกตัวคล้ายกับเครื่องบินขับไล่เพื่อไล่กินเหล่าแพลงก์ตอนได้เลยโดยไม่ต้องเสียเวลาหมุนตัวช้าๆ และในตอนที่ Giant Manta Ray จำเป็นต้องหนีเหล่านักล่าพวกมันก็สามารถควบคุมการว่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพและคล่องแคล่วจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากปีกขนาดยักษ์สุดยืดหยุ่นของมันแม้ปีกของมันจะมีรูปร่างคล้ายกับปีกนกแต่ปีกกระเบนนี้สามารถจะเคลื่อนไหวและบิดไปมาได้ยืดหยุ่นกว่าปีกนกอย่างมากซึ่งในปีกกระเบนก็จะมีระบบอวัยวะควบคุมจำนวนมากที่ปีกในแต่ละส่วนทำให้พวกมันสามารถใช้อวัยวะเหล่านี้ได้อย่างอิสระ และถึงแม้ความคล่องตัวจะมีประสิทธิภาพสูงในตอนที่หลบหนีนักล่าแต่ก็ต้องมีสิ่งที่แลกมาเช่นกันเพราะสัตว์ที่มีความคล่องตัวสูงมักจะขาดในเรื่องของความมั่นคงทำให้พวกมันไม่สามารถว่ายน้ำธรรมดาได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันต้องการว่ายน้ำอย่างต่อเนื่องเป็นทางตรงไปยังเส้นทางที่พวกมันต้องการไปแต่ Giant Manta Ray ก็สามารถลบข้อเสียเหล่านี้ได้โดยพวกมันมีความคล่องตัวสูงและยังสามารถว่ายน้ำธรรมดาได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพซึ่งนั่นก็เป็นเพราะปีกยักษ์ของพวกมันที่สามารถช่วยให้พวกมันควบคุมการว่ายน้ำได้คล้ายกับนักไต่เชือกที่ถือไม้ยาวเพื่อควบคุมสมดุลของร่างกายไม่ให้ตกจากเชือก ปีกกระเบนไม่ได้มีลักษณะเพรียวบางเหมือนกับเครื่องร่อนแต่ขนาดและความยาวก็สามารถทดแทนส่วนนี้ได้ทำให้พวกมันสามารถควบคุมสมดุลแถมยังช่วยให้เชิดขึ้นหรือดำน้ำลงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนอกจากนี้ลักษณะการเคลื่อนไหวปีกของมันก็ทำให้มันว่ายน้ำได้อย่างดีและรวดเร็วโดยปกติพวกมันสามารถว่ายน้ำได้ราวๆ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในขณะที่ตอนเจออันตรายพวกมันก็สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง สามสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยซึ่งการที่พวกมันสามารถไปถึงความเร็วระดับนี้ได้ก็มาจากการเคลื่อนไหวปีกผสมผสานกันระหว่างการสั่นและลูกคลื่น ซึ่งการสั่นปีกก็คือการขยับปีกขึ้นลงซึ่งช่วยให้เกิดแรงผลักและแรงดันน้ำและในขณะเดียวกันก็ขยับแบบลูกคลื่นที่ช่วยให้ดันคลื่นน้ำผ่านร่างกายไปทำให้เกิดน้ำวนรอบร่างกายของพวกมันสร้างแรงดันน้ำไปด้านหลังพร้อมกับผลักตัวเจ้ากระเบนไปข้างหน้า และการเคลื่อนไหวปีกแบบนี้ทำให้พวกกระเบนว่ายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง โดยนักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยแล้วได้ผลออกมาว่ามันทำให้เกิดประสิทธิภาพในการว่ายน้ำได้สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์จะมีประสิทธิภาพได้สูงสุดราวๆ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเหมือนกับฉลามพวกกระเบนจำเป็นต้องว่ายน้ำตลอดเวลาเพื่อหายใจ เพราะฉะนั้นมันถูกออกแบบมาให้ว่ายน้ำได้ตลอดเวลา โดยจะไม่มีกระเบนตัวไหนนอนอยู่นิ่งๆใต้ทะเลแล้วรอดชีวิตมาได้ มันจึงวิวัฒนาการให้มีรูปร่างแบบทรงเพชรตามหลักของไฮโดรไดนามิก ซึ่งช่วยลดแรงต้านทานของน้ำได้อย่างดี ในขณะที่กระเบนที่ใช้ชีวิตใต้ท้องทะเลอย่างสตริงเรย์จะมีรูปร่างค่อนข้างโค้งมนกว่า ซึ่งจะทำให้พวกมันสามารถควบคุมส่วนปีกได้อย่างดีขึ้น และก็มีประสิทธิภาพดีจนนักวิจัยออกแบบหุ่นสำรวจใต้น้ำตามแบบ manta ray โดยหวังว่าเจ้าเครื่องนี้จะสามารถสำรวจพื้นที่ใต้ทะเลได้เพื่อสร้างแผนที่ไว้ใช้ในภารกิจค้นหาและกู้ภัย พร้อมทั้งคาดหวังว่าจะช่วยให้สำรวจโลกใต้น้ำได้ดีกว่าดีไซน์ที่เคยใช้ จากรูปลักษณ์ของโมบิลาสอาจจะทำให้คนคิดว่ามันก็แค่สตริงเรย์ที่ตัวใหญ่ขึ้นเฉยๆ ซึ่งมันก็จริงส่วนหนึ่ง เพราะทั้งคู่นั้นอยู่ในวงของอีลาสโมแบรนส์หรือปลากระดูกอ่อนเช่นเดียวกับฉลามและปลาสเก็ต แต่มันก็ยังมีความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างโมบิลาสและสตริงเรย์จนทำให้สามารถแยกพวกมันออกจากกันได้ นั่นคือโมบิลาสจะมีปากอยู่ส่วนหน้าของร่างกาย ในขณะที่สตริงเรย์จะมีปากอยู่ส่วนล่าง โมบิลาสยังมีอวัยวะคล้ายครีบเล็กๆอยู่รอบๆปากคอยช่วยดึงเอาน้ำและอาหารเข้าไปในปากของมัน ในขณะที่สตริงเรย์จะไม่มีครีบรอบปากและส่วนหน้าของร่างกายพวกมันก็จะมีเซ็นเซอร์รับรู้สัญญาณไฟฟ้าในน้ำ ซึ่งครีบรอบๆปากของโมบิลาสก็ทำให้มันเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดเดียวที่มีอวัยวะประเภทแขนขาถึงสามคู่ได้แก่ครีบส่วนปากที่มีหนึ่งคู่ปีกข้างหนึ่งคู่และครีบตรงส่วนหลังอีกหนึ่งคู่ นอกจากนี้สตริงเรย์จะมีท่อนกระดูกคล้ายท่อนเข็มขนาดใหญ่เอาไว้ใช้ป้องกันตัวในขณะที่โมบิลาสจะไม่มีอวัยวะส่วนนี้เลยซึ่งสัตว์ที่สังหารสตีฟเออร์วินพิธีกรรายการโด่งดังจากออสเตรเลียก็คือสตริงเรย์นั่นเอง ความแตกต่างของสัตว์สองชนิดนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือฟันของพวกมันสตริงเรย์จะมีฟันคล้ายกับเครื่องบดซึ่งจะช่วยให้พวกมันบดกินปูปลาและกุ้งได้ ส่วนโมบิลาสจะมีฟันแค่ที่ขากรรไกรล่างและมีขนาดเล็กรูปร่างคล้ายหมุดซึ่งมันแทบไม่สามารถใช้เคี้ยวได้เลยและในทุกวันนี้โมบิลาสก็ใช้ฟันพวกนี้ไว้เกาะติดกับเพศตรงข้ามเพื่อผสมพันธุ์แค่นั้นเอง โมบิลาสจะไม่ใช้ฟันของมันบดขยี้เหยื่อเพื่อกินแต่พวกมันจะทำตัวคล้ายกับเครื่องกรองน้ำแทน โดยเมื่อมันอยู่ในเขตที่มีแพลงก์ตอนชุกชุมมันจะอ้าปากและว่ายน้ำเข้าไปในฝูงแพลงก์ตอนเพื่อให้น้ำและฝูงแพลงก์ตอนเข้าไปในปากของมันก่อนจะกรองแยกน้ำและแพลงก์ตอนออกจากกัน ซึ่งการเปลี่ยนพฤติกรรมจากฟันบดจนกลายเป็นเครื่องกรองน้ำของโมบิลาสก็ผ่านมาเป็นเวลานานแล้วโดยสามารถย้อนไปได้เมื่อราวๆห้าสิบล้านปีก่อนจากการศึกษาฟอสซิลซึ่งนักวิจัยได้คาดเดาว่าเมื่อไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อหกสิบหกล้านปีก่อนก็ทำให้สัตว์กินแพลงก์ตอนหายไปด้วยเปิดโอกาสให้สัตว์ชนิดอื่นได้เข้ามาครอบครองพื้นที่อาหารส่วนนี้แถมในช่วงห้าสิบห้าล้านปีก่อนก็ยังมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า Paleocene Eocene Thermal Maximum ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้โลกร้อนขึ้นสี่องศาทำให้แพลงก์ตอนเติบโตและแพร่พันธุ์ได้ดีมันจึงทำให้โมบิลาสกลายเป็นสัตว์ที่กินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร และมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อมาว่าทำไมการกินแพลงก์ตอนที่มีขนาดเล็กจิ๋วถึงทำให้โมบิลาสมีขนาดใหญ่มหึมาได้ซึ่งนักวิจัยก็ได้ตอบคำถามมาว่าขนาดของสัตว์นั้นไม่ได้ถูกจำกัดจากขนาดของสิ่งที่พวกมันกินแต่เป็นปริมาณจำนวนอาหารที่กินและความสามารถในการหาประโยชน์จากอาหารชนิดอื่นๆที่มีผลต่อขนาดร่างกายของสัตว์ ซึ่งมีทฤษฎีที่เรียกว่า Cope's Rule กล่าวว่าการวิวัฒนาการมักจะมีการเพิ่มขนาดของร่างกายตามไปด้วยเพราะยิ่งมีขนาดใหญ่ก็ยิ่งมีอัตราการรอดชีวิตจากนักล่าสูงซึ่งมันจะเพิ่มขนาดร่างกายไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีศัตรูและกินอะไรก็ได้ตามที่มันต้องการซึ่งมันก็จริงสำหรับสัตว์ที่เป็นนักล่าระดับสูงบนห่วงโซ่ แต่สำหรับสัตว์ที่กินแต่แพลงก์ตอนเป็นอาหารการที่มีขนาดใหญ่จะช่วยให้มันหาอาหารได้ไกลขึ้นมีพลังงานมากขึ้นเพื่อการเดินทางระยะไกลไปหาแหล่งแพลงก์ตอนที่ใหม่ๆและขนาดปากที่ใหญ่ขึ้นก็หมายถึงจำนวนแพลงก์ตอนที่สามารถกินได้มากขึ้นด้วยและการที่โมบิล่าบางชนิดอย่าง manta rays มีขนาดมหึมาก็ทำให้มันมีนักล่าลดน้อยลง เมื่อถึงช่วงเวลาที่โตเต็มวัยจะมีเพียงแค่ฉลามขนาดใหญ่และวาฬเพชฌฆาตเท่านั้นที่ล่าพวกมันได้ ซึ่งมีวิจัยในโมเซมบิกที่มีฉลามเสือชุกชุมและกระเบนขนาดใหญ่ที่อยู่ในแถบนั้นมักจะมีรอยโดนฉลามกัดติดตัวซึ่งพวกมันยังไม่ตายและใช้ชีวิตไปได้เรื่อยๆเพราะฉลามจะกัดเอาแค่เนื้อส่วนหนึ่งของพวกมันเท่านั้น แต่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็สอนเราไว้ว่าการมีขนาดใหญ่ก็หมายถึงอัตราการเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์สูงไปด้วยเนื่องจากขนาดที่ใหญ่โตจะทำให้พวกมันได้รับผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมซึ่งสัตว์ขนาดใหญ่ก็จะมีความต้องการอาหารปริมาณที่สูงตามรวมไปถึงระยะเวลาในการเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ซึ่ง manta ray จะมีระบบการตั้งครรภ์นานเกือบปีและในช่วง สองถึงสาม ปีเพศเมียจะให้กำเนิดลูกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ก่อนพวกเราก็คิดว่าพวก manta ray จะกินแพลงก์ตอนในแถบน้ำตื้นเท่านั้นเรามักจะพบมันลอยอยู่ใกล้ๆผิวน้ำอ้าปากคอยกินแพลงก์ตอนไปเรื่อยๆแต่จริงๆแล้ว manta ray ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแถบน้ำตื้น แต่พวกมันยังชอบดำลงไปในน้ำลึกซึ่งบางทีก็ลึกมากๆไปจนถึงจุดที่แสงอาทิตย์ส่องเข้าไม่ถึง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์มักมีปัญหาเมื่อต้องติดตามดูชีวิตของเหล่า manta ray เพราะนอกจากการจะตามตัวยากแล้วพวกมันยังชอบเดินทางไกลซึ่งในอดีตนักวิทยาศาสตร์จะเจอและวิจัยพวกมันได้ก็เฉพาะตอนที่พวกมันขึ้นมาอยู่ใกล้ผิวน้ำแล้ว ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับ manta ray ที่ผ่านมานั้นไม่ครอบคลุมและขาดหายไปมากนักวิทยาศาสตร์จึงเดินทางไปศึกษาที่เอกวาดอร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มี Giant Manta Rays มากที่สุด นักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมเอาชิ้นส่วนกล้ามเนื้อจากกระเบนและตัวอย่างแพลงก์ตอนที่พวกมันกินเข้าไปเพื่อค้นหาความจริงว่าจริงๆแล้วพวกมันกินแต่แพลงก์ตอนที่อยู่ในเขตน้ำตื้นจริงๆหรือ ซึ่งพวกเขาได้ใช้วิธีการเทียบไนโตรเจนและคาร์บอนไอโซโทปในตัวแพลงก์ตอนและชิ้นกล้ามเนื้อของกระเบนโดยไนโตรเจนไอโซโทปจะบอกว่าสัตว์ตัวนั้นๆกินอะไรเป็นอาหารโดยอัตราไนโตรเจนไอโซโทปจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามขั้นบันไดในห่วงโซ่อาหารกล่าวคือสัตว์อย่างฉลามจะมีไนโตรเจนไอโซโทปที่สูงมากกว่าสัตว์นักล่าชั้นล่างๆที่กินแค่ปูหรือกุ้งเป็นอาหาร และคาร์บอนไอโซโทปจะช่วยบอกสถานที่กำเนิดของอาหารชนิดนั้นๆได้อย่างเช่นแพลงก์ตอนที่อยู่บนผิวน้ำกับแพลงก์ตอนที่อยู่ใต้น้ำจะมีระดับของคาร์บอน สิบสาม ที่แตกต่างกัน และผลของการวิจัยพบว่าแพลงก์ตอนที่ Giant Manta Rays กินนั้นมีบางส่วนที่เป็นแพลงก์ตอนที่มาจากใต้ท้องทะเลลึก ในภายหลังนักวิทยาศาสตร์ได้แอบติดเครื่องติดตามเพื่อสอดส่องดูจากดาวเทียมไปยัง Giant Manta Rays และค้นพบว่าพวกมันสามารถดำน้ำลงไปได้ลึกถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มก็ได้ติดเครื่องติดตามเพื่อดูวิถีชีวิตของ Giant Manta Ray ว่าพวกมันทำอะไรบ้างในแต่ละวันและพบว่า Giant Manta Ray สามตัวจะมีพฤติกรรมดำน้ำลงไปลึกกว่าปกติในช่วงดึกและจะขึ้นมาที่ผิวน้ำในช่วงกลางวันซึ่งก็คาดเดาเอากันว่าอาจจะเป็นเพราะพวกมันเป็น ectothermic หรือสัตว์เลือดเย็นทำให้มันจำเป็นต้องขึ้นมาที่ผิวน้ำเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น แต่การดำน้ำลึกไม่ใช่เรื่องเดียวที่น่าตกใจของ Giant Manta Rays ดูเหมือนพฤติกรรมในแต่ละวันของพวกมันแตกต่างกันไปจากที่เราคิดเอาไว้มากเลยทีเดียว เป็นเวลานานที่เราเชื่อกันว่า Giant Manta Ray เป็นนักเดินทางที่ชอบเดินทางไกลไปยังแหล่งอาหารในที่ใหม่ๆซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นพฤติกรรมของ Giant Manta Rays แค่บางตัวเท่านั้น ในการศึกษาเป็นเวลากว่า สี่ ปีโดยนักวิทยาศาสตร์ในชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาได้เก็บรวบรวมข้อมูลการพบเจอ Giant Manta Rays จำนวนกว่า ห้าพัน ตัวเดินทางเป็นระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตรขึ้นเหนือลงใต้ตามแนวชายฝั่งโดยจะเกิดขึ้นตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำซึ่งก็มีบางกลุ่มเดินทางไกลเป็นพันกิโลเมตรก็มีเช่นกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกับพฤติกรรมของสัตว์นักเดินทางจริงๆอย่างเช่นฉลามขาวที่เคยมีรายงานการว่ายน้ำจากแอฟริกาใต้ไปโผล่ที่น่านน้ำของออสเตรเลีย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานการพบเจอ manta ray ที่เกาะโคโค่ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรียกได้ว่าไกลจากชายฝั่งของคอสตาริกาพอตัวเลยและ manta ray ที่พบเจอนั้นก็เป็น reef manta ray ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยพบเจอในเขตแปซิฟิกตะวันออกซึ่งสถานที่ที่พวกมันอาจจะจากมานั้นก็คือแถวเกาะฮาวายซึ่งห่างไกลออกไปร่วมหลายพันกิโลเมตร และอีกวิจัยหนึ่งที่ได้ศึกษา Giant Manta Rays ในเขตประเทศเม็กซิโกและประเทศอินโดนีเซียก็พบว่าพวกกระเบนไม่ได้ว่ายน้ำไกลเกินกว่า สองร้อย กิโลเมตรจากจุดแรกที่พวกมันถูกติดเครื่องติดตามในตอนแรกซึ่งเป็นระยะทางที่ผิดคาดไปจากตอนแรกที่เดากันว่ามันน่าจะเดินทางไกลกว่านี้ตามนิสัยของสัตว์นักเดินทาง นอกจากนี้พวกมันยังกินแต่อาหารที่มีหลากหลายในเขตนั้นๆซึ่งการที่พวกมันไม่ออกเดินทางไกลก็อาจจะเป็นเพราะความอุดมสมบูรณ์ของอาหารในเขตที่พวกมันอยู่ การค้นหาและศึกษาพื้นที่อยู่อาศัยของเหล่า manta ray จะช่วยให้เราเข้าใจพวกมันมากขึ้น และผลจากการวิจัยทั้งหมดก็ทำให้เรานึกได้ว่ายังเหลือเรื่องราวเกี่ยวกับ manta ray ที่เราต้องศึกษาอีกมากมายอย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนสีผิวจริงๆแล้วมันเปลี่ยนสีผิวได้เองหรือไม่ถ้ามันเปลี่ยนสีเองได้แล้วทำไมเราเพิ่งค้นพบเอาในช่วงเมื่อไม่นานมานี้ ตามรายงานที่ผ่านมา manta ray จะมีสีผิวเพียงโทนเดียวและมันถูกเรียกว่าสีเชฟรอนซึ่งปรากฏออกมาในรูปแบบของสีดำน้ำทะเลหรือเฉดดำครอบคลุมส่วนบนของร่างกายและมีสีขาวประปรายในส่วนหัวส่วนปลายของปีกและส่วนท้อง แต่จากการสังเกตอย่างใกล้ชิดพบว่าสีของ Giant Manta ray นั้นเปลี่ยนไปมาตลอดโดยเฉพาะส่วนรอบดวงตาปากและในครีบรอบปาก นอกจากนี้ลายสีเชฟรอนบนตัวของมันยังสามารถเปลี่ยนให้จางลงหรือเข้มขึ้นได้เมื่อพวกมันมีการติดต่อสื่อสารกันในกลุ่มหรือก่อนที่จะเริ่มกินอาหารซึ่งนักวิจัยกำลังดูในส่วนนี้เนื่องจากเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนพร้อมทั้งใช้โดรนบินดูจากท้องฟ้าเพื่อสังเกตลายสีพวกนี้โดยในตอนนี้การใช้สีบนหลังของพวกมันเพื่อแยกแยะได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนยังทำได้ยากเนื่องจากมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละตัวและยังต้องใช้การสังเกตเป็นอย่างมาก และมีนักวิจัยใช้ลายสีบนหลังของพวกมันในการแยกแยะแต่ละตัวซึ่งเธอบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอคิดว่าได้เจอกับ manta ray ตัวใหม่เพราะสีไม่เหมือนกับตัวอื่นที่เจอมาแต่พอสังเกตดูดีๆเธอกลับพบว่า manta ray ตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่เธอเคยเจอมาเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วแต่สีของมันกลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงโดยเธอก็ไม่อาจอธิบายได้ว่ามันเปลี่ยนสีได้อย่างไรและเปลี่ยนทำไมโดยรู้แค่เพียงว่ามันมีทักษะในด้านนี้เพียงแค่นั้น ซึ่งการเปลี่ยนสีนี้อาจเกี่ยวข้องกับการสื่อสารในสังคมของ manta ray ก็เป็นได้และทักษะนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ Giant Manta ray เท่านั้นแม้แต่ใน reef manta ray ก็มีรายงานว่าสามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกัน ซึ่งเรื่องเหล่านี้ทำให้นักวิจัยคิดได้ว่าจริงๆแล้ว manta ray มีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าที่คิดไว้ หนึ่งในเรื่องน่าทึ่งของ manta ray มาจากการทดสอบการจำภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกซึ่งการวิจัยนี้สามารถวัดได้ว่าสัตว์ตัวนั้นๆสามารถตระหนักในตัวเองหรือจดจำตัวเองได้หรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องง่ายสำหรับสัตว์ทั่วๆไปในการจดจำเหยื่อหรือสัตว์ตัวอื่นๆแต่เมื่อเป็นตัวของมันเองก็มีสัตว์ไม่กี่ชนิดที่จะสามารถจดจำได้ว่านั่นคือภาพสะท้อนของตัวเองและแสดงออกมาให้เห็นท่าทางต่างๆซึ่งในกรณีของ manta ray พวกมันได้ขยับตัวซ้ำๆเดิมๆมากกว่าปกติพร้อมครีบส่วนหัวของมันก็ขยับมากกว่าปกติเช่นกันคล้ายกับว่าพวกมันกำลังเก๊กท่าทางต่างๆใส่กระจกซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้เลยและมันก็ผ่านการทดสอบในการจดจำตัวเองและการแสดงออกของมันก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว จริงๆก็เป็นเรื่องยากในการรู้ว่าสัตว์ชนิดนั้นๆมีความฉลาดมากเพียงใดโดยเฉพาะ Giant Manta Ray ที่เรารู้ว่าสมองของมันนั้นมีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาปลาทั้งหมดและส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ telencephalon ซึ่งกินพื้นที่มากกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมวลสมองของมันและ telencephalon ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำการเรียนรู้พฤติกรรมที่ซับซ้อนในสังคมและความสามารถประมวลผลของประสาทการรับรู้ และพวกมันไม่ได้มีสมองใหญ่แค่เพราะว่าตัวของมันใหญ่แต่เป็นสมองใหญ่เมื่อเทียบกับตัวของมันเองทำให้นักวิจัยคิดว่า manta ray น่าจะมีความฉลาดมากพอตัวพร้อมกับทั้งความซับซ้อนในสังคมของ manta ray และนิสัยที่แปลกประหลาดของมัน มีนักดำน้ำหลายคนกล่าวว่าตัวเองมีความรู้สึกว่าถูก manta ray สังเกตอยู่บ่อยครั้งและในตอนที่พวกมันโดนเบ็ดตกปลาเกี่ยวเข้าพวกมันจะหยุดนิ่งให้มนุษย์ช่วยเอาออกก่อนจะว่ายน้ำหนีไปทำให้นักวิจัยคิดว่าพวกมันมีความใกล้เคียงกับโลมามากกว่าปลาจริงๆซะอีก แต่ฝีมือของมนุษย์ก็ทำให้สัตว์ที่น่าทึ่งพวกนี้เริ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในปี สองพันสิบแปด Giant Manta Ray ถูกจัดให้เป็นสัตว์ใกล้เสี่ยงสูญพันธุ์เนื่องจากพฤติกรรมการกินของมันก็ทำให้มีบางครั้งที่มันหลงกินไมโครพลาสติกเข้าไปด้วย และนักวิจัยก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะมีผลเสียแค่ไหนกับสัตว์ที่มีอายุขัยเกิน สี่สิบ ปีแบบเจ้าพวกนี้และพวกมันยังสามารถโดนมนุษย์จับได้ง่าย พร้อมทั้งการที่มันชอบขึ้นมาอยู่ใกล้ผิวน้ำก็ทำให้มีหลายครั้งที่มีรายงานว่า Giant Manta Ray ถูกเรือชนแถมคนบางกลุ่มยังมีความเชื่อว่าการกินเหงือกของปลากระเบนจะช่วยให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจึงทำให้พวกมันถูกล่าเป็นจำนวนมากเพียงเพราะมนุษย์ต้องการเหงือกของมันเพียงส่วนเดียว เหล่านักวิจัยในปัจจุบันจึงใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อที่จะเรียนรู้และปกป้องสัตว์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถานที่เพาะเลี้ยงตัวอ่อนกระเบนหรือการติดเครื่องติดตามกระเบนแต่ละกลุ่มซึ่งหากนักวิจัยสามารถเรียนรู้พวกมันได้มากขึ้นก็อาจจะทำให้มนุษย์สามารถเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้สัตว์เหล่านี้ตกอยู่ในอันตรายได้และเป็นการเปิดโอกาสให้มนุษย์ในภายภาคหน้าได้เห็นเหล่าสัตว์ที่น่าทึ่งพวกนี้โลดแล่นอยู่ในทะเลไปอีกนานแสนนาน